ดูท่าว่าครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์คงจะต้องเปิดประตูต้อนรับรอสะใภ้ใหญ่ไปอีกนานซะแล้วล่ะค่ะ ก็หลังมีข่าวลือหนาหูออกมาว่าคุณแม่ของหนุ่มน็อตวิสรุตใจจดใจจ่อรอวันให้น้ำท่วมกรุงเหือดแห้งสักทีเพราะมีคิวตะเวนขับรถไปดูเรือนหอให้กับลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้อย่างสาวชมพู่อารยา ล่าสุดนางเอกสาวเลยต้องรีบออกมาแก้ข่าวแทนว่าไม่จริงไม่จริงค่ะ เพราะถ้าหากจะมีข่าวดีแล้วก็ไอ้เรื่องเรือนหอเนี่ยคงจะต้องเป็นหน้าที่ของคู่บ่าวสาว ดีกว่าที่จะต้องไปรบกวนพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายให้ยุ่งยากนั่นเองละค่ะ แต่ถึงอย่างไรสาวเจ้าก็ยังคงยืนยันว่าไม่คิดที่จะสละความโสดในเร็ววันนี้แน่นอน เนื่องจากตนยังอยากใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตก่อนนั่นเอง พร้อมกันนี้สาวชมพู่ยังบอกด้วยนะคะว่าแม้พิษน้ำท่วมจะทำให้ตนไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอแฟนหนุ่มสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเซฮัลโหลคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะค่ะ
ปลอดภัยมาก มีอะไรเสียหายไป ไม่มีเลยนะไม่ผ่านมาเลยแต่ว่าที่บ้านคุณน็อตเนี่ยท่วมก็อยู่แถวเส้นกาญจนาภิเษกตอนนี้คือครอบครัวก็คือย้ายไปอยู่ที่ชะอำกันหมดเจอกันน้อยมากเลยจริงๆไม่มีเลยค่ะจริงๆสาบานได้ไม่มีเลย
แยบถามแบบกระแซะกระแซะกันบ้างไหม
ไม่มีถ้าจะไปก็คงไปดูกันเองหรอกไม่ต้องคือคุณแม่เขาไม่ได้ยุ่งอ่ะเขาก็คงปล่อยให้เรา เลือกเองแต่ว่าไม่มีค่ะยังค่ะยังไม่มีใครมาขอค่ะแย่ๆเราก็ไม่นับไงนึกออกไหมคะเราก็ไม่นับเรารอของจริงใช่พร้อมไหมอะคะ ด้วยอายุมันก็คือแบบถ้าเป็นแม่หญิงสมัยโบราณอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าควรจะไปแล้วเงี้ยแต่ใจไม่พร้อมเราก็ยังไม่อยากเสียสละอะไรเยอะแยะเนาะเราก็ยังอยากลั่นลายัง อยากทำอะไรเพื่อตัวเองดูเห็นแก่ตัวนะ
แม่ต่อให้น้ำเชี่ยวมาจากไหนก็ดูท่าว่าจะไม่สามารถพัดพาหัวใจของทั้งหนุ่มน็อตและสาวชมพู่ให้ไกลกันได้ แล้วไอ้แบบนี้จะไม่ให้คนเขาลุ้นเขาเชียร์ให้มีข่าวดีในเร็ววันได้อย่างไรล่ะคะเนี่ย แต่ก่อนอื่นสาวชมพู่คงจะต้องอดตาหลับขับตานอนเร่งถ่ายละครต้มยำลำซิ่งให้ทันวันออกอากาศซะก่อนแล้วล่ะค่ะ ก็ดันหยุดพักกองละครไปนานกว่า2 สัปดาห์ด้วยเหตุน้ำท่วมเลยทีเดียวแหมไม่รู้ว่างานนี้หนุ่มน็อตเนี่ยเขาจะรอไหวหรือเปล่านะคะเนี่ย